สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจดูใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe อย่าลืมนะฮะมาวันนี้อยู่กับการแนะนำนักเตะ GK หรือว่านามประตูสุดเหนียวที่เราคัดมาแล้วนะฮะที่เราเคยใช้มาแล้วด้วยนะฮะถ้าไม่เคยใช้จะไม่กล้าแนะนำเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเหนียวจริงหรือเปล่าใช่ไหมหลักๆในประตูนะเอาแบบง่ายๆนะถ้าใครเล่นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยลอง train 25 ดูก่อนนะครับแล้วมันจะเหนียวขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไม่เหนียวจริงๆเนี่ยก็คือมันไม่ไหวแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวเรามายก ตำแหน่ง GK นะครับที่ผมคัดมาแล้วนะตัวแรกเลยแล้วกันฟอสเตอร์ครับบอกได้เลยว่าตัวนี้มหาเทพจริงๆและ OVR ดูไม่เยอะแต่ว่าเก่งมากนะครับมีความสูง 200อะ2 เมตรเลยฮะนี่เป็นไง นะฮะการพุ่งเนี่ย133 132 เลยนะครับตอบสนองดี137 130 ขึ้นนี่ก็คือดีมากนะครับก็เป็นสายแบบราคาถูกแล้วกันสายฟรีแล้วก็มือใหม่แนะนำเลยนะครับตัวนี้ยิ่งมือใหม่เนี่ยต้องเอาไปใช้เลยนะครับ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะฮะต่อไปครับเป็นฟันเดอร์ซานะฮะฟันเดอร์ซาเนี่ยก็เป็นตัวยอดนิยมนะสามารถลิงก์ได้ง่ายครับเพราะว่ามีมงกุฎ2อันนะครับดูได้เลยนะครับส่วน skill boost เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีผลอะไรมากไม่ต้องไปสนใจมากนะครับการพุ่งของเขาเนี่ยก็ยังน้อยกว่าฟอสเตอร์ตะกี้ด้วยนะแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือลิงก์ง่ายนะครับสำหรับฟันเดอร์ซานะครับอ่ะต่อไปครับเป็นมาร์ติเนส TY ครับตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับแต่ว่ายังเหนียวหนึบเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ skill boost คล้ายกับฟันเดอร์ซาเลยแต่ว่าลิงก์ยากนิดนึงนะอันนี้ก็จะต้องสายพรีเมียร์หน่อยนะครับอาจจะต้องมีการลิงก์ด้วยนะในประตูเนี่ยสำคัญคือต้องลิงก์เชื่อมสีเขียวให้ดีนะครับถึงจะเซฟดีมากแล้วก็ train 25 ขึ้นไปนะครับโอเคนี่การพุ่ง138 139 ตอบสนอง 139 นะฮะบอกได้เลยว่าของจริงแน่นอนต่อไปครับเป็นอาริซอน UCL ครับอันนี้ก็เบอร์1เหมือนกันนะฮะดูการพุ่งฮะ139 คุมตำแหน่ง 144 นะฮะแล้วก็ 142 สำหรับการตอบสนองนะครับอันนี้ก็ต้องสายพรีเมียร์เหมือนกันไม่ต่างกับมาร์ติเนสตะกี้เลยแต่ก็ได้ OVR เยอะเพิ่มขึ้นมา2นะครับผมต่อไปครับยอดนิยมอีกแล้วตัวนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเล่นกันเยอะมากนะครับปีเตอร์เช็คนะครับค่าพลังพุ่งตัวอาจจะไม่ได้ดูเยอะนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ลิงก์ได้ง่ายแล้วก็มีความสูงที่เยอะคือในประตูอ่ะพอมีความสูง190ขึ้นเยอะๆเนี่ยก็จะดีมากนะครับลองดูแล้วกันเผื่อว่าจะไปดูตัวอื่นก็เป็นหลักในการดูในประตูแล้วกันนะครับแล้วก็ train 25ความสูง190ขึ้นไปนะครับลองดูนะครับแล้วก็สำคัญต้องลิงก์ได้ง่ายด้วยนะฮะต่อไปครับเป็นโคเบล 107 นะครับผมสำหรับดอร์ทมุนด์แล้วก็บุนเดสลีกานะครับ อันนี้ต้องลิงก์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ การพุ่งฮะ 114 การคุมตำแหน่ง 140 แล้วก็การตอบสนอง 148 เลยทีเดียวนะฮะ อันนี้เยี่ยมยอด แล้วก็ต่อไปเป็นอาริซอนล่าง TY นะฮะ อันนี้ก็ยังเล่นได้นะครับ เผื่อใครแบบรู้สึกว่า UCL เล่นไม่ค่อยเหนียวนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น TY ดูนะครับผม แล้วก็ไมค์เมยองครับ UCL นะฮะ อันนี้ก็ต้องลิงก์เหมือนกัน แล้วก็ UCL เนี่ย ไมค์เมยองเนี่ยมันก็ยังเข้ารอบอยู่นะ ณ ตอนนี้นะ UCL ก็ยังสนใจซื้อเก็บไว้ได้ก็ยังดีนะครับ ตึงราคาไว้ได้นะครับ เผื่อเข้ารอบหรือได้แชมป์ขึ้นมา UCL เนี่ยอาจจะแพงเลยนะฮะ ไมค์เมยองนะ ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวยอดนิยมอีกแล้วนะฮะ มาร์ติเนสครับผมลิงก์ง่ายครับตัวนี้ทีมชาตินะฮะ ค่าพลังก็เป็นค่าพลังเก่าหน่อยก็ 132 135 133 นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย GK ที่ผมคัดมาเนี่ย อันนี้คือผมเคยเล่นแล้ว แล้วก็เซฟดีมากๆนะครับ ในราคาไม่เกิน 10 ล้านนะครับ ที่เราเอายกขึ้นมาเนี่ยก็คือไม่เกิน 10 ล้านนะสำหรับสายฟรีเริ่มใหม่เนี่ย103 104 มีให้เลือก 105 มีให้เลือกนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมลองไปใช้ก่อนนะครับ คือในประตูเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปเปลี่ยนบ่อยนะครับ เอาประมาณแบบเนี้ยที่ผมคัดให้นะ หรือถ้าใครมีงบมากกว่านี้ก็ไปเลือกเป็นตัวแพงๆไปเลยก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ผมคัดเลือกให้กับสายฟรีหรือว่าสายเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะฮะเผื่อใครแบบกำลังหาอยู่ว่าจะเล่นตัวไหนดีนะฮะนี่เลยฮะเล่นได้หมดเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากดูตำแหน่งไหนเพิ่มเติมพิมพ์ข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบาย